ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน เอ็น อี ซี เก้าร้อย และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อของไซนัสค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตวิชยานนท์นะคะ หรือว่าคุณหมอประกิตนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทอฟฟี่
ค่ะ อาจารย์คะ อยากให้อาจารย์พูดถึงไซนัสกันนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันนี้หัวข้อของเรา topic ใหญ่เราเลยคือไซนัสอักเสบค่ะ และอยากให้อาจารย์พูดว่า อธิบายถึงโรคไซนัสนิดนึงว่ามันคืออะไร แล้วส่วนใดที่มันเกี่ยวข้องกับไซนัสค่ะ
ครับ โรคไซนัสเนี่ยเป็นโรคที่สำคัญมากนะครับคุณฟี่ เอ่อเพราะว่าคนที่เป็นไซนัสที่เดินเดินอยู่ในท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
มีเยอะเลยครับนะผม ที่ศึกษากันมาเนี่ยพบว่าอาจจะมีถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ประชากรทั่วไปเลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโรคที่ทำให้ รบกวนการดำรงชีวิตมากเลย นะครับทำให้การ หลับนอนหลับมีปัญหา เสียสุขภาพนะครับแล้วก็ ไม่สามารถจะทำงานได้ดีเท่าที่ควรครับ มันจะเป็นโรคของการอักเสบของทางเดินระบบหายใจส่วนบน โรคนี้นะ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากโรคหวัดธรรมดาโรคหวัดธรรมดาเนี่ยคือเป็นโรค การติดเชื้อของไวรัสของจมูกนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยโรคไซนัสที่เราพูดถึงเนี่ยไซนัสอักเสบเนี่ยนะ มันคือไซนัส การที่เชื้อโรคเนี่ยมันลามเข้าไปในโพรงไซนัสซึ่งติดต่อกับโพรงจมูกด้วยช่องเล็กๆอันหนึ่งนะครับ โพรงไซนัสเนี่ยเป็นโพรงในกะโหลกครับนะอยู่รอบๆจมูก โพรงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ โหนกแก้มนะครับเป็นโพรง มีปริมาตรสักประมาณสามสิบ ลูกบาศก์ เซนนะครับก็เยอะเหมือนกัน เอ็ม แอล นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีหนองอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะเราก็เกิดเรื่องเหมือนกันนะครับจริงไหมครับนะฮะเพราะเวลาอักเสบปั๊บเนี่ยเชื้อโรคมันจะทำให้เกิด
ค่ะ
การอักเสบแล้วก็เกิดหนองขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ เมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วว่าโดยปกติเนี่ยไซนัสเนี่ยถ้าเกิดเดินในท้องถนนเนี่ยเราน่าจะเจอกันสักประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ทีนี้แล้วอาการของไซนัสนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ฟังทางบ้านจะได้ลองสังเกตอาการตัวเองดูบ้างว่าอาการยังไงคะถึงจะบ่งบอกว่าฉันเนี่ยกำลังเป็นไซนัส
ครับอาการที่เป็นอาการเด่นที่สุดของการอาการไซนัสนะครับ คืออาการที่มีน้ำมูกเรื้อรังครับนะมีน้ำมูกเยอะนะเวลาที่เราเดินตามท้องถนนเนี่ยเราจะเห็นอาแปะเขาสั่งขี้มูกปื้ดออกมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับเป็นกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะฮะนะอันนั้นน่ะนะครับมันออกมาจากโพรงไซนัสแล้วครับนะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากว่าน้ำมูกเนี่ยมันจะออกมาข้างหน้าได้นะฮะยังไหลลงคอได้ฮะ
ค่ะ
นะพอไหลลงคอแล้วก็ทำให้เกิดอาการไอ นะครับอาการไอโดยเฉพาะยิ่งในเด็กเนี่ยเขาจะไอกลางคืนครับนะน้ำมูกไอกลางคืนนะครับเป็นนานๆนะเกินสิบวันนะครับอันนี้เราต้องสงสัยว่า
ค่ะ
เป็นไซนัสอักเสบหรือเปล่าครับ
ค่ะ แล้วอาการไซนัสอักเสบเนี่ยเราส่วนมากเลยนะคะ เราพบในเด็กหรือว่าในผู้ใหญ่มากกว่ากันคะคุณหมอ
เป็นได้เท่ากันเลยครับนะ เป็นในเด็กเนี่ย อาจจะวินิจฉัยได้ยากกว่า เพราะว่าในเด็กเนี่ย เราเราก็ทราบแล้วเด็กเนี่ยเขามี ภูมิคุ้มกันและการตอบสนองกับการติดเชื้อไม่เหมือนในผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างเช่นในโรคโควิดเนี่ยเด็กเป็นน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะ เช่นเดียวกันไซนัสเนี่ย เด็กเขาก็ไม่ค่อยจะรู้สึก ป่วยมากนะบางคนก็ยังเล่นเล่นอยู่เนี่ย แล้วเขาก็น้ำมูกไหลบอกคุณแม่นะน้ำมูกเยอะแล้วนะสั่งพูดมาคุณแม่ก็เอาเอาดินสอมาพันพันเส้นในน้ำมูกมาม้วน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 แล้วลากมาเราเคยเห็นใช่ไหมครับนะ นะเอ่อแล้วเขาก็กลับไปเล่นใหม่แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะป่วยมากเลย
ค่ะ
ป่วยซะจนปวดศีรษะนะบางคนเนี่ยไข้ขึ้น
อืม
นะต้องนอนเอ่อไม่สบายเอามากๆเลยได้ครับ
ค่ะ เพราะเนื่องว่าเนื่องจากว่าเชื้อโรคที่สะสมอยู่ในโพรงมันอาจจะทำให้เกิดอาการแบบปวดหัวที่แบบต้องทำให้นอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับรวมกับอย่างที่ว่าเนี่ย ภูมิคุ้มกันในผู้ใหญ่เนี่ยจะจะแรงกว่านะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องของการวินิจฉัย ไซนัสนะคะ คุณหมอมีแนวทางในการวินิจฉัยยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็คือถ้าคุณหมอที่เขา เรียนมาทางนี้นะรู้ว่าไซนัสอักเสบเนี่ยมันคืออะไรนะมันต่างจาก โรคหวัดธรรมดายังไงเนี่ยเขาก็จะทราบได้ง่ายๆเลยนะคือคนที่เป็นโรคหวัดเรื้อรังมีน้ำมูกมากๆไอกลางคืนนะฮะเช่น เช่นถ้ามาที่เจอคุณหมอที่ เอส เอ ไอ ของเราเนี่ยคุณหมอภัทราคุณหมออัญชลีเนี่ยเขาดูปั๊บเขาก็รู้แหละ นะ ว่าเป็นนะฮะนะ ถ้าน้ำมูกเยอะๆเขาอาจจะวินิจฉัยได้เลยรักษาได้เลยแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยอาการไม่มากเนี่ยเราอาจจะต้องถ่ายเอ็กซเรย์ครับ
อืม
นะเอ็กซเรย์เนี่ย ก็จริงๆ เอ็กซเรย์นี่ก็ถ้าถ้าไปต่างประเทศเขาจะ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ฮะ
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะ ราคาค่อนข้างจะสูงเกินไปนะครับ
อืม แล้วทีนี้เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดมานะคะข้างต้นทั้งหมดเนี่ยอาการคล้ายๆกับภูมิแพ้อยู่เหมือนกันไหมคะ
อ่าใช่ครับโรคนี้เนี่ยคือ โรคนี้เนี่ย มันเป็นโรคที่เกิดกับคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้ ได้บ่อยมากนะ คือถ้าเราไปดูคนไข้ที่เป็นไซนัสอักเสบ เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งในเด็กเนี่ยนะถ้าเอามาสิบคนเนี่ยจะเป็นโรคภูมิแพ้สักห้าคน
อืม
นะครับดังนั้นที่การรักษาไซนัสอักเสบ ซึ่งประเดี๋ยวเราพูดต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะโดยโดยไม่สนใจเรื่องภูมิแพ้เนี่ย มันก็จะทำให้การรักษาเนี่ยไม่ได้ผลเท่าที่ควรครับนะดังนั้นเนี่ยเอ่อ เราก็จะต้อง วินิจฉัยด้วยนะ ซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็อาจตรวจเพิ่มเติมว่า เขาเป็นภูมิแพ้ร่วมด้วยหรือเปล่าเราจะได้ขจัดสารแพ้ให้ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้เมื่อกี้คุณหมอก็พูดเกริ่นมาแล้วในเรื่องของการการรักษานะคะว่าเอ๊ะจะรักษายังไงเราอยากถามคุณหมอต่อเลยค่ะว่าแล้ว แนวทางในการรักษาโดยปกติแล้วการรักษาไซนัสอักเสบเนี่ยมีแนวทางยังไงบ้างคะคุณหมอ
อืม ครับคือไซนัสอักเสบโดย เทอมของมัน terminology ของมันคือเอ่อ มันมันบอกว่าเป็นการอักเสบใช่ไหมครับซึ่งการอักเสบเนี่ยมันมันอักเสบได้สองแบบนะคืออักเสบจากการติดเชื้อหรืออักเสบจากภูมิแพ้ใช่ไหมในคนที่เป็นภูมิแพ้เขาก็จะมีทั้งสองอย่างละ
ค่ะ
นะมีทั้งภูมิแพ้แล้วก็ติดเชื้อด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีอาการติดเชื้อร่วมด้วยครับเพราะว่าอันนี้เป็นการเกิดเกิดพยาธิสภาพที่เกิดจากการอุดกั้นของทางเดินของโพรงไซนัสแบคทีเรียมันจะเข้าไปด้วยล่ะดังนั้นเนี่ยการรักษาเนี่ยก็แน่นอนต้องใช้ยาฆ่าเชื้อ และอาจจะต้องใช้นานนานกว่าการรักษาโรค หวัดทั่วๆไปนะครับอันนั้นเป็นหลักการรักษาที่หนึ่งใช่ไหมครับอันที่สองคือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เปิดทางระบายของโพรงไซนัสนะนะเพราะน้ำมันท่วมอยู่ฮะ
ค่ะ
นะถ้าไม่เปิดท่อระบายน้ำก็ไม่หายสักทีใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยวิธีง่ายๆก็คือต้องทำให้จมูกนี่โล่งขึ้นครับนะ ซึ่งเราทำได้โดยการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือแล้วก็ใช้ยาพ่นจมูกชนิดสเตียรอยด์นะฮะ
อืม
ยาพ่นสเตียรอยด์ซึ่งเป็นยาพ่นเฉพาะที่ไม่ต้องห่วงเรื่อง ผลข้างเคียงเรื้อรังนะครับนะ นั่นล้างจมูกพ่นจมูกแล้วก็ทานยาฆ่าเชื้อนะครับถ้าคนที่เป็นภูมิแพ้ก็หลีกเลี่ยงสารแพ้ด้วยใช้ยา แก้แพ้รวมด้วย อันนี้รักษาไปสักพักหนึ่งถ้าถูกต้องนะครับถูกวิธี นะคนไข้ก็จะอาการดีขึ้นและในที่สุดก็จะหายได้ครับ
อื ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าไซนัสอักเสบเนี่ยสามารถที่จะรักษาหายได้ ถ้าเกิดรักษาอย่างถูกวิธีถูกต้องไหมคะ
แน่นอนครับหลายหลายคนคิดว่าไซนัสอักเสบเนี่ยเป็นแล้วไม่จะรักษาไม่หายฮะ
ค่ะ
ถูกต้องถ้าเป็นมานานๆจะรักษาไม่หายครับนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นมาเกินสิบสองอาทิตย์อะไรพวกนี้หรือมีมีผล อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นร่วมด้วยรักษายากมากนะครับคุณพี่นะครับ
แล้วอาการข้างเคียงหรือว่าภาวะแทรกซ้อน
อืม ครับ
ที่สืบเนื่องมาจากไซนัสนี่โดยปกติมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ไอตัวใหญ่ๆนะครับสำหรับอาการสิ่งที่สำคัญมากที่ในผู้ใหญ่เนี่ยสิ่งที่เกิดน่ากลัวมากเนี่ย คืออาการริดสีดวงจมูก
ริดสีดวงจมูก
ริดสีดวงจมูก ใช่ฮะ มันเป็นก้อนที่ที่
ค่ะ
โตขึ้นมาในจมูก
ค่ะ
นะครับแล้วก้อนเนี่ยมันจะไปบังในช่องที่ว่าเนี่ยนะครับทำให้การ drainage การไหลเวียนของ น้ำมูกเนี่ยยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยจะจะรักษาได้ได้ ได้ช้าและไม่ง่ายนักนะครับ
อืม
อาจจะต้องผ่าตัด
อืม
นะครับอืม
ถ้าเกิดกรณีที่เป็นมากขนาดที่ว่าเป็นถึงริดสีดวงจมูกแล้วเนี่ย
ใช่ฮะ
คงต้องเป็นการผ่าตัดละ
น่าใช่ฮะ
คงจะใช้วิธีการล้างจมูกพ่นยาเท่านั้นไม่พอแล้ว
มันมันก็มีวิธีอื่นนะซึ่งหวังว่าคราวหน้าๆเราจะได้มาพูดกันต่อไปนะ มียาใหม่ๆซึ่งพอรักษาได้อยู่เหมือนกันล่ะนะตอนนี้ ผลข้างเคียงอย่างอื่นนะครับในเด็กที่พบมากนะครับคือไซนัสอักเสบเนี่ยมันจะมีไปด้วยกับอะดีนอยด์โต อะดีนอยด์นี่คุณฟี่รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
นะ มันเป็นต่อมหลังคอฮะต่อมน้ำเหลืองหลังคอครับซึ่งถ้าโตมากๆมันจะโตไปพร้อมกับไซนัสอักเสบ นะแล้วมันจะอุดทางเดินหายใจฮะทำให้เด็กเนี่ยเป็นโรคที่เรียกว่าเอ่อ sleep apnea คือนอน
คือ
นอนแล้วหยุดหายใจฮะนะครับ
อ๋อ หยุดหายใจขณะนอนหลับ
หยุดหายใจขณะนอนหลับนะฮะนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีปัญหา ออกซิเจนตก
อืม
แล้วอาจจะถ้าถ้าไม่รักษาเสียชีวิตได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างส่งผลต่อ
อืม หลายอย่างนะฮะ
อันตรายต่อชีวิตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น
ในเด็กนะและไอ้ที่แย่ที่สุดนะครับคือติดเชื้อมากๆแล้วมันทะลุเข้าไปในสมองครับ
ค่ะ
อันนี้เกิดได้นะครับเป็นไปได้เป็นแต่ก็ ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยพบแล้วนะนะครับเพราะว่ากระดูกระหว่างโพรงไซนัสกับ สมองเนี่ยมันห่างกันไม่ไม่มากเท่าไหร่ครับนะดังนั้นถ้าถ้าหนองมันเยอะๆแล้วเราเดรนไม่ทันใช่ไหมนะครับมันก็ทะลุขึ้นไปได้ฮะนะ
อืม จะเข้าสู่สมองได้
ถ้าเป็น ใช่ฮะถ้าเป็นมากๆเนี่ยคือถ้าแพทย์ติดตามกันเรื่อยๆแล้วรักษาไม่ยอมหายเนี่ยเราก็อาจจะผ่าตัดนะผ่าตัดด้วยวิธีปัจจุบันเราเรียกว่า เฟส นะพี่เคยได้ยินไหม เฟส นะ
ไม่เคยค่ะ
นะครับ F E S S ย่อมาจาก Functional Endoscopic Surgery น นะคือศัลยแพทย์จะส่องกล้องเข้าไปโดย endoscope เนี่ยเข้าไปที่ช่องที่ตะกี้เราว่า แล้วก็ไปตัดเปิดช่องตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้น
อืมให้โฟลว์ให้โอเค
พอใหญ่ขึ้นปั๊บแล้วเอ่อเปิดเพราะช่องโพรงเปิดของไซนัสมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ drain ออกมาได้
อืม
นะครับ แล้วก็อาจจะหายได้
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการรักษาหนึ่งกรณีที่เป็นเยอะแล้วนะคะ
ใช่ครับครับ
ค่ะ วันนี้เรียกได้ว่าข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนเลยค่ะคุณหมอคะสำหรับในเรื่องของไซนัสนะคะดังนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้ถึงกับขั้นเป็นถึงริดสีดวงจมูกเลยนะคะถ้าเกิดมีอาการนิดๆหน่อยๆหรือว่าไม่มั่นใจว่าอาการที่เป็นเนี่ยฉันเป็นไซนัสฉันเป็นภูมิแพ้หรือฉันเป็นอะไรกันแน่นะคะก็อยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญดีกว่า
ครับ เออใช่ ครับ อันนี้เนี่ยเราเห็น อยู่เรื่อยๆเลยครับ ที่ตะกี้นี่เราพูดมาเราเห็นเป็นประจำทุกทุกอย่างที่สถาบันโรคภูมิแพ้สมิติเวชนะเราสามารถจะช่วยเหลือคุณได้ มีหมอเก่งๆเยอะแยะเลยเนี่ยที่นั่งนั่งอยู่เนี่ยผมเห็นเนี่ย
ค่ะ
ทั้งเก่งทั้งสวยเลยฮะนะ
จริงค่ะ อันนี้ confirm นะคะ
อืม
ค่ะ ก็ยังไงวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ประกิตนะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตวิชยานนท์อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณท็อฟฟี่
แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับฟังกันมาตลอด สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นอะไร ติดตามชมได้เลยค่ะ ภูมิแพ้ by เอส เอ ไอ Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน เอ็น อี ซี เก้าร้อย และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ